รักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวัน วันนี้มาเรียนแต่งหน้าค่ะ 11 ปีที่ผ่านมาเราทำงานแบบมีทีมช่างแต่งหน้า ช่างทำผม คอสตูม ดังนั้นในชีวิตจริง หน้าสดไปแล้ว 95% แต่งตัวเหมือนอยู่บ้าน ปีนี้อยากปรับเปลี่ยนตัวเอง เราก็อยากเป็นคนสวยค่ะ ช่างแต่งหน้ามืออาชีพที่มาสอนเราวันนี้น้องนัททิวค่ะ ผลงานการแต่งหน้าวันนี้ประทับใจมากๆ ได้ข้อมูลสกินแคร์คุณภาพ เครื่องสำอางที่เหมาะกับสภาพผิว เทคนิคการแต่งหน้าที่ทำให้เครื่องสำอางติดทนนานมากขึ้น ชั้นเรียนวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงาม แต่เป็นชั้นเรียนฮีลใจ เราได้เจอคนคุ้นเคย ได้เจอเพื่อนใหม่ เพิ่มพูนความรู้ทักษะรอบตัว อยู่กับของสวยๆ งามๆ คนสวยๆ งามๆ กลิ่นหอมของผลิตภัณฑ์ ได้ทดลองใช้สกินแคร์ดีๆ ดูแลตัวเอง เต็ม 10 วันนี้ให้ 10 ไม่มีอะไรต้องหัก อยู่กับตัวเอง อยู่ให้มีความสุข เพราะคนคนนี้จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะคะ